สวัสดีครับผมจีนอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม น้องผมมื้อนี้กะ กระต้าน้อยให้ซอกคือเก่าพี่น้องครับผมเฮากะมาซองมึงเห็ดได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกออกพี่น้องครับผมเข้าป่าเข้าดงพี่น้องครับผมมื้อนี้กะมาวัดก็เลยมาต้อนรับผาป่าสิมามื้ออื่นพี่น้องครับผมแล้วก็ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะพี่น้องครับผมกะเฮาก็ลองมาซองเบิ่งเห็ดครับผมลองมาซองเบิ่งเห็ดว่ามันสิมีเห็ดบ่เอ้าพี่น้องครับผมถ้าไปเบิ่งพี่น้องครับผมว่ามันสิมีเห็ดบ่เนาะ มันจากเถ่าโอ้ เสียดายเนาะพี่น้องครับผมนี่ ดอกหนึ่งแสดงว่ามันเกิดลายมือแล้วครับผม กะ เฮาสิเอาหรือสิจงไว้นี่พี่น้องครับผม โอ้มันอยากอันนั้นละ นี่ มันอยากเปื่อยแล้วฝนตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งๆพี่น้องครับผม ยังว่าป่าสิลงบ่ฝนนี่ตกแห้งแท้ เอาจงไว้เนาะพี่น้องครับผมจงไว้ให้มันนั่น เป็นเสื้อ อันต่อไป บ่ได้เคลียร์ดอกมีดก็บ่ได้เอามาวัดครับผม มาวัดก็เลยลองออกมาส่องเบิ่งไง พี่น้องครับผม โอ้ดอกหนึ่งนี่นะ เน่า แสดงว่ามันเกิดแต่หลายมือเลยนี่ เกิดแต่หลายมือแล้วครับผม เอา ลองส่องเบิ่งเชื่อมันได้ เชื่อมันหลงเหลือครับผมในนี่แหละป่านี่แหละพี่น้องครับผมเอา โอ้ยย่างเข้ามาครับผม ย่างเข้ามากะ พ่อ โอ้ยเสียดายเนาะมาแต่เมื่อวานนี่สิบ่ดีอยู่ครับผมแต่ว่าหันกะ แต่ว่ามันก็บ่อยากอันนั้นมันอยากถึกฝน เอาพี่น้องครับผมเอาได้นี่ นี่ครับผมมันอยาก มันนั่นก็แข็งๆอยู่บ่เปื่อยคันอันมันเปื่อยหั่นเฮาก็จงไว้เฮ็ดเสื้อเฮ็ดพันธุ์ต่อไปครับผม แต่ว่าอันนี้มันก็พอได้อยู่ ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องผมโอ้ยน่าเฒ่าเบิดเลย โอ้นี่นะ นี่ครับผมเฒ่าอยากเฒ่าไหม นี่นะพี่น้องครับผม เอาบ่หรือจงไว้ ดอกอันนั้นบ่มีบ่วะดอกนม มีแต่ดอกเฒ่า เอาไปให้ที่เพิ่นอยู่ในวัดเบิ่งว่ามันออกอีหลี ผู้ลางคนเพิ่นบ่เชื่อครับผมบ่เชื่อว่าเห็ดออก เอา โอ้ย เฒ่าเบิดเนาะมาแต่เมื่อวานในการ โอ้ดอกจุ่มๆบ่มีบ่วะ อ้าวพี่น้องครับผมหาไปเรื่อยๆละ หาไปเรื่อยๆว่ามันมีบ่ เออนี่ดิพี่น้องครับผม อันนี้เห็ดผึ่ง นี่แม่เห็ดผึ่งครับผม เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งนาอยู่ เอาไป เห็ดข้าวแป้ง นี่ครับผม ข้าวแป้ง โอ้ยมีดก็บ่ได้มาจิ้มเลย นี่พี่น้องครับผม มันเป็นออกขาวๆอย่างสิ ขาวๆติดมือครับผมเห็ดข้าวแป้งอันนี้ติดมือ 4-5 ดอก ดอกจุ่มๆ ดอกใหญ่ๆพี่น้องครับผม เปื่อยแล้วบ่นี่ นี่พี่น้องครับผม โอ้ย มีดก็บ่ได้มานำเลย โอ้ อยากเปื่อยแล้วนี่พี่น้องครับผม เอาเวเสื้อ แต่ว่าหอมเว้ย ดอกใหญ่ครับผม ไปหา ต่อครับผม นี่พี่น้องครับผมเห็ดหยังเนาะบาดนี่เนาะ เห็ดผึ่งพี่น้องครับผม โอ้โอ้ ของเครือของ นี่ไหม โอ้ นี่ครับผมเห็ดผึ่ง นี่ไหมโอ้งามดอกงามขนาดเห็ดผึ่งทามพี่น้องครับผม เห็ดผึ่งทามนี่นะ ดอกงามๆนุ่มๆอยู่ โอ้มีดบ่ได้มาขออนุญาตหักเด้อครับผม เดี๋ยวมาเห็นอยู่ใส่ดอกหนึ่งยานี่ ใส่เนาะ ไงพี่น้องครับผม เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดเผิง เห็นไหม ดอกงามๆ โอ้ดอกน้อยๆก็ยังมี อยู่ตัวนี่ไหม นี่ครับผม มีดบ่ได้มานำเหร นี่ดอกน้อยๆครับผม โอ้ยอยู่ใส่เนาะเห็ดนี่เนาะ มาคนเดียวพี่น้องผมมือนี่ก็เลย ก็ มาซองเบิ่งว่าเห็ดละโงกออกแต่ว่าก็เห็นอยู่2-3ดอก พอได้ก็เลยเอา ก็ได้เอาไปเฮ็ดเสื้อพี่น้องครับผม เห็นดิ โอ้หลายอยู่ตัวนี้เห็ดเผิ่งนี่ นี่ครับผมดอก หมุนปลามากกับเมื่อยเฮ้ ยุงก็หลาย ไป นี่พี่น้องครับผม นี่ครับ ผลงานกันเด็กกระตาน้อย จังมันสิออกหลายออกหน่อยเฮ้ก็เลยเอากระตาน้อยมาครับผม ดอกไง ดอกไงดอกไง นี่ครับผม พอได้เก็บไปเลย นี่พี่น้องผม เห็นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่พุ่น สั้นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม หมุนป้าเฮ โอ้ย ยุงลาย อันนี้เห็ดอะไรวะ จะเห็ดหยังครับผมนี่ โอ้เห็ดเบื่อเห็ดย่านเห็ดเบื่อปะ โอ้ยคัน ยุงกัด โอ้นี่ดิดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับผม พอได้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งนาหนูวะ นี่พี่น้องครับผม โอ้เห็ด เผิงเห็ดเผิง เงาทิมเบิด เนี่ยพี่น้องครับผม เห็ดเผิง เผิงทามพี่น้องครับผมดอกงามเลย สีมันงามๆผมมักเห็ดเผิงทามเนี่ยพี่น้องครับผม เพราะว่าสีมันงามผมว่า อันนี้เน่า นี่เน่าแล้ว ขึ้นราแล้ว อันนี้ก็ แต่ว่าดอกมันแข็งเลยแหละ พอได้อยู่นะ โอ้ยเถ่าก็ลาย เวลาพี่น้องครับผม ดอกเถ่ามันไหมอันนี้ ขาวๆเลย เดี๋ยวดอกนึงพี่น้องผมเอ้านี่ดิ โอ้ยลายตัวนี้ นี่ ดอกงามๆ นี่ครับผม เห็ดเพิ่งท่าเหมือนขั้นเท้าบายเนี่ยมันสีแหล่ๆพูดนะเอ้าหลายอยู่ตัวนี้ โอ้หมานในบาทนี่ นี่ครับผม เพิ่งทำ เดี๋ยว กระตากระจอบที่สีความไหม หน่อยได้ นี่ไหมพี่น้องครับผม นักเท่าเนี่ยละ เดี๋ยวดอกนึง นักเท่าแล้ว มีอีกบ่ล่ะ ดีอยู่ใบไม้ก็บ่เห็นเลย เอ้า เบิดแล้วที่บ่ เนี่ยพี่น้องครับผม เอ้าเห็ดละโงก ย่างออกมาค่อยพอ ดอกหน่อยแท้เห็ดละโงกไหม บานแล้ว โอ้ดอกใหญ่พุ่นน่ะพี่น้องครับผม โอ้มันเฒ่าเบิดนี่ นะโอ้เป็นเสื้อแล้วบาดนี่ พี่น้องครับผม ดอกใหญ่เติบเด้เบิ่งแต่ขามันแล้ว พูดอ่ะ เนาะเป็นเสื้อ ปีหน้านี้เกิดหลายแล้วพี่น้องครับผม ซึบเลือบปุละ ย่างมาเนี่ย เมื่อยขนาดพี่น้อง เอา ออกไปแล้วพี่น้องครับผม ออกไปหารถเราได้บาทนี่ ได้นี่แหละพี่น้องครับผมพอประมาณ ได้บ่หลายปานใด ในกระตาก็ได้ ก็ถือว่า พอใส่ได้เอ้านะอุ้ยเห็ดแม่พี่น้องครับผม เดินสะเลอะอยู่เห็นไหม โอ้ยบานเบิด โอ้โห เรื่องหมกแดง เรื่องหมกเหลือง หาแม่พี่น้องครับผมเน่าทิ่มเป็นเสื้อ ดอกน้อยอันนี้ดอกน้อยพี่น้องครับผม นี่ดอกน้อย โอ้โหเสียดายเนาะเอาเป็นเสื้อ เอาไว้เป็นเสื้อต่อไปครับผม ปาด เป็นเสื้อ ต่อไปปีหน้า ให้มันออกหลายกันเก่าครับผมปีหน้า พอดีมันเป็นเสื้อเลย ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าอะไรพี่น้องครับผม มาหอดทางแล้วครับผม ก็ ผลงานได้ที่มีอะไรพี่น้องผมมาคนเดียว ก็ได้คือเก่าเนาะครับผม เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนครับผมขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งจิ้งติ้งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม